สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่ 1 คันนะคูโบต้า B2140S นะครับนะ คันนี้สวยๆนะครับ พี่เจมส์บอกว่าคันนี้สวยๆนะครับ คันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะเป็นตัวใหม่แต่ยังไม่ใช่ All New นะครับ เป็น B2140S นะครับนะตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะ สังเกตจากโลโก้นะครับ ตัวรถก็สวยๆแหละนะครับ เดิมๆตัวรถสวยๆเดิมๆยางดี4เส้นนะครับนะยางหน้ายางหลังนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ ใช้งานเพียงนะครับ400 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ พวกคันเกียร์ต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่อย่างสมบูรณ์นะครับ พวกนี้สมบูรณ์นะครับ พวกนี้สมบูรณ์ พวกนี้สมบูรณ์หมดนะครับ หน้าปงหน้าปัดนะครับ ปกตินะครับนะอุปกรณ์ครบๆนะคันนี้นะครับ คันนี้ขายพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ คันนี้ติดรถไปเลยนะครับ คันนี้ สวยๆนะครับ คันนี้ก็ อะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะสวยๆนะครับ คลัตช์เดิมคลัตช์เดิมนะคันนี้คลัตช์เดิม คลัตช์เดิม B2140 นะครับรถ 21 แรงนะครับ ตัวเล็กอเนกประสงค์นะพี่เจมส์แจ้งเลยว่ารถอเนกประสงค์นะทำงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องอ้อยนะครับ สวนนะครับสวนผลไม้นะครับ เอาไปต่อถังพ่นยานะครับ เอาไปลากของเอาไปลากปาล์มไหวนะอย่าบอกว่าเขาไม่ไหวนะคันนี้เขาไหวนะ คันนี้เขาไหวตัวเล็กกระทัดรัดนะครับทำงานในพื้นที่จำกัดได้ดีพี่เจมส์แจ้งเลยคันนี้นะครับ คันนี้400 ชั่วโมงนะ400 ชั่วโมงยางสวยๆ4เส้นนะครับ เดี๋ยวคัดฝั่งนี้กันจะเห็นชัดกว่านะครับ ฝั่งนั้นเห็นไม่ค่อยชัดนะ สวยๆนะรอยมงรอยมาร์กนะครับ ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ สวยๆคันนี้ ติ๊กเกอร์นะครับ400 ชั่วโมงนะครับ นี่สวยๆเดี๋ยวพี่เจมส์พาชม ขออภัยถ้ามันใกล้ไปนิดนึงพี่เจมส์อยากให้เห็นรถชัดๆนะครับนะ400 ชั่วโมงนะ400 ชั่วโมงพี่เจมส์ขายเท่าไหร่ครับพี่เจมส์พี่เจมส์ขอขายราคานี้นะครับ 169,000 บาทนะครับนะตัว gen ใหม่นะปี 64 ด้วยไมล์น้อยนะครับขอขายราคานี้นะคุณผู้ชมนะครับ ขอคนรับได้ราคานี้นะครับ ไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกนะคะซื้อมาขายไปนะครับอยากให้คุณผู้ชมมีรถได้ใช้นะครับ มาดูชุดหลังกันนะครับ ชุดหลังสวยๆนะครับชุดหลังสวยๆบอกเลยนะครับคันนี้ คันนี้ชุดหลังสวยๆนะ ทะเบียนไฮโซด้วย ทะเบียนไฮโซด้วยนะครับคันนี้ไปพร้อมโครงกันอ้อยนะเจ้าของก็ทำมา ทำตัวแต่งโครงกันอ้อยมาดีนะทำแบบนี้ดีนะมันเด้งนะครับนะ แล้วเขาก็เจ้าของเก่าก็แต่งตัวคันเร่งไว้ตรงนี้นะครับเหยียบง่ายเขาบอกนะครับเหยียบง่ายนะคันนี้พี่เจมส์ฝากคันนี้ด้วยนะครับ 169,000 บาทนะ 169,000 บาทเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083นะครับ538 8071พี่เจมส์ไปแล้วครับขอบคุณครับ